ตัวนี้สวยเหมือนกันศิลาเพชร
โอ้โฮสวยจริง
ครับ
สีสดมาก
ใช่
นี่
อันนี้มงคลมณีนี่ไม้ด่างตัวนี้ก็แรเหมือนกัน
โอ้
อันนี้เรนูนคร
นี่คนนครพนมต้องมีนะตัวนี้นะ
เรนูนคร ตัวนี้เป็นไม้ที่น่าเก็บนะครับ
อืม
ไม้ตัวนี้สวย
ใครมีอยู่
ใช่
อย่าเพิ่งปล่อย
ใช่อันนี้จังหวัดระยอง
โอ้สีเขาเท่มากเลยเนาะ
ใช่ นี่ก็เป็นแสนสรารมอีกต้นหนึ่ง
อา
นะครับ นี่ก็ธาตุบางแก้วอีกต้นหนึ่งนี่เป็นหน่อของต้นเมื่อกี้ครับ
อืม อา อา
เป็นลูกของเขา
ครับ
นี่เจ้าปอแก้วอันนี้ก็จะเป็นไม้แรเหมือนกันนี่ดังนะ
นี่ ครับอืม
ไม้ตัวนี้เจ้าปอแก้ว
อะไรอะ
สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นบอกพิกัดยังคงอยู่ที่ KKwing My Garden สวนต้นไม้ไม่เล็กไม่ใหญ่ อยู่พื้นที่ข้างบ้านแต่อุดมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดต้นไม้นานาพันธุ์ที่มีความสวยงามมากๆเลยครับ ก่อนหน้านี้เราทำความรู้จักกับคุณหวิง ผู้ที่ชื่นชอบและรักต้นไม้ด่างเอาเสียมากๆ แล้วก็เก็บสะสมพันธุ์ไม้ด่างอย่างที่เธอชื่นชอบ รวมไปถึงตอนที่2เรารู้จักกับคุณดิวที่เอาอกเอาใจท่านที่รักและชื่นชอบบอนสีเอาเสียมากๆ ได้ความรู้จากคุณดิวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากท่านฟังมาถึงตรงนี้ มือเย็นแนะนำว่าถ้ายังไม่เคยดูทั้ง2คลิปมาก่อน ตามไปดูกับ2คลิปนั้นจะทำให้ในตอนนี้เราได้สัมผัสถึงความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนความรักที่ทั้งสองท่านมีให้กับต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับในตอนนี้สาระยังคงเข้มข้นอยู่เช่นเดิม ทั้งคุณหวิงและคุณดิวจะมาบอกเราว่าสูตรดินปลูกสำหรับการปลูกไม้ด่าง ที่คุณหวิงชื่นชอบนั้นใช้วัสดุปลูกเป็นอะไรบ้างสำหรับคุณดิวก็บอกกล่าวเรากับสูตรเครื่องปลูก ที่ใช้ในการปลูกบอนสีที่คุณดิวปลูกอย่างงอกงามดีแล้วก็ให้สีสดใส มากๆเลยครับที่สำคัญก็คือแทบจะไม่ใช้ดินเลยจึงพลาดไม่ได้เลยครับที่จะ ตามต่อกับคลิปมือเย็นบอกพิกัดที่ KKwing My Garden เชิญทุกท่าน ติดตามสาระดีๆจากทั้งคุณหวิงและคุณดิวต่อไปเลยครับ
บอนสีแล้ว มันล้มหายฟุบไปก็อย่าไปกังวลเนาะ
ใช่
เราเลี้ยงขึ้นมาใหม่ได้นะครับ
คือ มีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า
ครับ
คือบอนสีเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสูญหายหรือว่าตายเนี่ยผมในที่ผมเจอนะคือมีอยู่ทางเดียวคือดินอ่ะแฉะ
ครับ อืม อืม
คือชื้นเกิน
อืมอืมอืม
ถ้าดินแห้งอ่ะไม่ตายนะครับเขาจะลงไปที่หัวแล้วพักอยู่ที่หัวแล้วคุณก็ไปเขี่ยดินออกมาแล้วเอาหัวมาเก็บไว้ได้
ครับ อ่า อ่า
ตราบใดที่ดินไม่แฉะไม่มีทางที่จะสูญหาย
อืม
สูญหายหัวเน่ามีทางเดียวคือ ดินแฉะเกินไปพยายามดูเนี่ยครับเนี่ย
แฉะ อืม อ๋อ
ดินที่ผมบอกว่าดินอ่ะเขา
แฉะ
แฉะเกิน
อ่า
จริงๆหัวมันต้อง
ไปอีก
อยู่ประมาณนี้อันนี้เน่ามาครึ่งแล้วทีนี้ผมสังเกตแล้วว่าใบใหม่อ่ะไม่ออกมาสักพักแล้วประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ไม่ออกแล้วผมก็เลยต้องรื้อมาดูเอาเน่าจริง
อ่า อืม
เน่าจริงก็ไม่เป็นไรก็เอามาถึงก็ตัดรากล้าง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 ให้สะอาดครับตัดรากออกไว้หมดแล้วตั้งไว้อย่างเงี้ย
อืมพึ่งไว้
ไว้สัก2 อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวพอผมก็เอาไปปลูกต่อนะเดี๋ยวผมตัดนี่ออก
อืม
แต่ที่ไม่ตัดใบตอนนี้เพราะเดี๋ยวลืมว่าเป็นอะไร
อ่า
แล้วผมก็ใส่กระถางแล้วก็เอาไปเข้าตู้เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวก็จะขึ้นใหม่มาสวย
เหมือนในตู้นั่นแหละอ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าวันนั้นผมเอามาผมเปลี่ยนดินเลยกลับไปนะรับรองไม่เกิน 2 อาทิตย์หมดถึงนี่เลยครับ
อ่า เน่าอีก หายเลย
เพราะว่ามันยังเน่าต่อถ้าใครมีบอนสีแล้วเขามีหัวแล้วไม่ว่าจะเป็นหัวเล็กหรือหัวใหญ่ แคะออกมาเวลาเปลี่ยนดินอย่าเปลี่ยนดินเฉยๆต้องเอาดินเก่าออกให้หมดดูรากดูใต้หัวด้วยว่าเขาเริ่มที่จะเปื่อยหรือยัง
อืม แล้วอย่าไปเสียดายรากเดิม
ใช่
อืม
ล้างเอาแปรงสีฟันนะครับถูเลยถูเลยถูให้มันเกลี้ยงแล้วเอามาตั้งแล้วดูแห้งๆอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าตายไอ้เนี้ยนี่คือสารอาหารเขาอยู่ในนี้แล้วเมื่อไหร่คุณเห็นแห้งๆก็ตัดออกแล้วก็ไปเพาะแล้วเขียนป้ายปักไว้เพราะว่าเขาไม่มีใบเนาะเดี๋ยวเราก็จะหลงว่าเป็นอะไร
อืม อืม
ไม่เกิน2 อาทิตย์ขึ้นมาใบใหญ่เลย
ปัจจัยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องดินเลย
ผมคิดว่าต้องเริ่มที่การเปลี่ยนดินบอนสีคือจะเห็นเลยว่าของผมเนี่ยเน้นใบก้ามปูผมมาถึงผมก็ขยำก่อนขยำให้มันแตกนิดหน่อยแล้วก็มีดินนิดหน่อยนะผมก็จะไปเวลาเกี่ยวออกมาเนี่ยพอใส่กระถางปั๊บผมก็จะกำมาอย่างนี้เลย
อ่า
ก็จะเป็นใบก้ามปูซะส่วนใหญ่
อืม ครับแล้วต้องหมักหมึกอะไรกับดินกับ
70-80% ไม่ครับไม่ผมเอาใบก้ามปูมาตากให้แห้งฆ่าเชื้อโรค
ปุ๋ยไหม อืม
สักประมาณ2-3 แดด
ครับ
แต่ถ้าแห้งมาจากสวนแล้วก็ไม่ตาก
อืม
ก็จะเอามาแล้วก็เปลี่ยนเลย
ครับ
แต่เน้นต้องให้แห้งนิดนึงนะครับ
อืม
ต้องตากแดดให้แห้งนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา
ครับ แล้วก็ผสมกับดิน
ใช่ผสมกับดิน
อ่า
ดินก็คือปกติ เปลี่ยนออกมาจากต้นไม้อะบอนเสียครับ
ครับ อืม
คือพอเราเอานี้ใช่ไหมครับเอาไปอยู่สักประมาณ2-3
ครับ
เดือนในกระถางใช่ไหมเขาก็จะไอใบไม้เนี่ยเขาก็จะย่อยเป็นดิน
อืม อืม อืมเป็นยุบไป
ผมก็มาเนี่ยอยู่ในนี้ครับแล้วเอาดินพวกนี้ไปตากแล้วเอามาผสมนี้อีกไม่ต้องซื้อ
อ่า อ๋อเวียนไป
ใช่เพราะว่าคุณค่าทางอาหารมันก็ไม่ได้ไปไหนแค่เอาดินมันย่อยไปแค่นั้นเอง
อ่า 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 แต่ถ้าเราจำเป็นจริงๆเราไม่มีดินแบบที่คุณดิวมีเนี่ยก็ซื้อดินถุง
ดินถุงใช่
แต่ให้เป็นดินผสมใบก้ามปู
ใช่ใช่
คือเปิดออกมาแล้วมีเนื้อดิน
ใช่ดูง่ายครับดูดินอะดูดินกับแกลบคือ
อืมหนักๆก่อนเอาไว้ก่อนหนักๆเลยใช่เลย
ใช่หนักๆแล้วเป็นเนื้อดินอย่าคือถ้าดำๆนี่ให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะเป็น
อ่า แกลบ
แกลบเผาครับ
อืม
คือว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมเอาที่ก้นหม้อกรองของโรงอ้อยอะมาใส่ถุง้ขายซึ่งมันไม่ได้อะไรเลย
ถูก โอ อ่าขี้เถ้า
ครับดำๆ ใช่ที่
ด่างทั้งนั้น
ใช่ ฟ้าทลายโจรเอาไว้นี่ย้ายฟ้าทลายโจรมันก็ไม่ได้มีอะไรเพราะเราก็บี้ออกมาก็เป็นดิน
อา ครับ อาร่วน
ไม่ทิ้ง
ครับ
ก็ผสมก้ามปูไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นดินค่อนข้างดี
สูตรดินปลูกบอนสีที่คุณดิวใช้ก็ประกอบไปด้วยใบก้ามปูแห้ง 6-7 ส่วน ปุ๋ยคอก 1-2 ส่วน ดินปลูกเดิมที่ได้จากการย้ายกระถางแล้วนำมาพักตากทิ้งไว้ก่อนอีก 1-2 ส่วน แล้วก็นำทั้งหมดนี้คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูตัวผ่า
อา
เนี่ยอย่างเงี้ยผมผ่าไว้
อา
คือมันต้องเป็นอันนี้ก็งอกแล้วแต่ผมยังไม่มีเวลาปลูกเลย
การผ่า ครับ
เนี่ยจริงๆก็ปลูกนี่คนอื่นก็ว่าขายได้แล้วอันนี้ก็เริ่มมีราบ้างแต่ก็ยังแข็งอยู่จริงๆมันไม่ได้เป็นราแย่นะครับ
อืม อา อาเพราะมันนานอา ครับ
มันก็แค่มีราแต่ยังแข็ง
อ๋อนี่โอ้เพิ่งรู้นี่เคล็ดลับเพาะบนเพอร์ไลท์เลย
ใช่ผมเพาะเพอร์ไลท์แต่ก่อนเพาะกับจริงๆผมเพาะกับสองอย่างผมเพาะกับเพอร์ไลท์กับเพาะกับทราย
อา อา อา
ผมเพาะอยู่กับแค่สองตัวนี้
อืม
เคยเพาะกับขุยมะพร้าวเน่าหมด ไม่รู้เป็นอะไรผมไม่ถนัดเพอร์ไลท์ก็สะอาดดีดูง่าย
อืมๆ อืมๆ อืม
ดูขาวถ้าเราเห็นว่ามันเริ่มแดงๆเราก็จะรู้แล้ว
ครับ
แต่
อืม
ถ้าเป็นขุยมะพร้าวเราจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยออกครับใช้เพอร์ไลท์นะครับ
อืมแต่ของคุณดิวก็คือจะมั่นใจได้เลยว่ามันจะงอกเพราะว่าเราผ่าเอาเขี้ยว
ใช่ ใช่ชิ้นใหญ่มาก
อา
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เรียกทรัพย์อันนี้
อา
พาวมุก
อืมมีต้องมี tag ด้วยนะถ้ารักบอนชอบบอนมี
ใช่ใช่
tag เถอะ
ใช่เดี๋ยว
จะได้รู้
หลง
ใช่
กันอันนี้เมื่อวันไม่กี่วันเพิ่ง
อา ครับ
นพเก้านี่ก็เอาไปปลูกหลายต้นแล้วครับเพราะเขาก็งอกมา
ครับ อืม
นพเก้านี่ก็จะเป็นบอนที่ก็มีราคาอยู่เหมือนกัน
อืม
อันนี้นี่เพิ่งงอกมานี่ผมยังไม่เห็นเลยว่างอกเนี่ย
อาค
เพราะอันุนี้ที่ว่าง
ณดิวแล้วเวลาใส่น้ำตอนเริ่มต้นทำยังไง
ๆผมแช่ผมเอาเพอร์ไลท์
แช่เลย
แช่ลงไปในน้ำ คือถ้าผมจะผ่าผมจะแช่เพอร์ไลท์ไว้คืนนึง
อ๋อ
แล้วถ้าผมก็ผ่าพอผมผ่าเสร็จใช่ไหมครับผมก็ล้างต้องที่สำคัญคือผ่าเนี่ยต้องล้างยางให้หมดนะ
อืม
ยางที่มันติดอยู่ที่ชิ้นผ่าครับล้างละลายน้ำก็ได้หรือว่าล้างมือเบาๆถู
อา
ให้ยางออกให้หมด
ๆครับ
แล้วเอามาผึ่งลมไว้สักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงให้ชิ้นรู้สึกว่ามันแห้ง
อา
ครับแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปเอาเพอร์ไลท์ที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยมาใส่ไว้ในภาชนะ
ครับ
ไม่ต้องเอาน้ำมาด้วยคือเราหยิบเพอร์ไลท์มาใส่เลยหยิบเพอร์ไลท์มาใส่
อาๆโอเคมันจะมีน้ำอยู่บ้างไหมข้างใน
ใช่ใช่ก็ไว้แค่นั้นแล้วก็เราไม่ต้องไปรดน้ำมันคือแล้วก็เอาชิ้นที่เราตั้งไว้ที่มันแห้งหมาดๆนะครับวาง
อา อา ครับ
แล้วปิดฝาเลยจบเลยไม่ต้องไปพรมน้ำไม่ต้องไปรดน้ำไม่ต้องอะไรมัน
อืมๆ อืม อย่าลืมใส่ถุงมือหน่อยมันคัน
แล้ว ถ้าคนแพ้ก็จะใส่ถุงมือหน่อยทีนี้ภาชนะที่เพาะ พยายามถ้าหาได้ก็เอากล่องที่เป็นฝาใสเพราะเราไม่ต้องเปิด
ครับ อาไม่ต้องไปลุ้นเยอะ
ใช่เราไม่ต้องลุ้นเพราะบางคนคือกล่อง
เปิดทีความชื้นหนีหมด
ใช่กล่องใสแต่ฝาทึบ
อา
ก็ มันก็ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าหาฝาใสได้ก็ดีอย่างผมเนี่ยผมก็จะส่องเอาข้างบนเพราะตอนเช้าๆก็จะมีไอ้น้ำเกาะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
อืมๆ อาๆความชื้นมาแล้วอา
ก็มีความชื้นได้ตลอด
อืมอืม
ทุกวันแต่ช่วงนี้
ครับ
บอนที่ผ่างอกยาก
เพราะอากาศเย็น
หนาว อากาศหนาวใช่ครับ
แต่ไม่ต้องไปกังวลเดี๋ยวเขาก็งอกแหละ
ใช่
คุณดิวช่วยโชว์ผลผลิตที่ได้มาจากการเพาะเมล็ดให้แฟนๆมือเย็นได้ดูสักนิดครับ
กระป๋องสีขาวอันนึงเนี่ยมันมีเป็นสิบสิบเมล็ดเลยครับ เนี่ยผมก็จะเราอยู่ในถุงเนาะ
นี่จะแห้งแล้ว
แล้วทีนี้
คุณดิวครับอันนี้อายุเท่าไหร่ที่เราเห็นเราตัดออกมา
เรา30 วันหลังจากผสมครับหลังจากผสมติดนะ
รอไม่นาน
เรา30 วันก็จะได้เมล็ด
ครับ
อย่างเงี้ยออกมามันแตกเงี้ยครับ
อืม
อย่างนั้นนะแล้วก็จะแตกออกมาเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า
ทีนี้หนึ่งกระป๋องเนี่ย เราก็หยิบออกมาเนาะ แล้วก็บี้
อืม
ก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างใน
อ่า
นะครับ
ครับ
เป็นเมล็ดนะครับ
โอเค
ก็เป็น10เมล็ดต่อหนึ่งกระป๋อง10เมล็ดถ้างอกก็คือ10ต้น
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเมล็ดที่เพิ่งบี้ไปเมื่อวาน
อ่า
ผมก็จะบี้แล้วก็เอามาใส่กรองไว้
อืม
ให้แห้งอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวผมก็ไปเตรียมมอสไว้แล้วก็ผมก็เอาโรย
อืม อืม
เนี่ยมันต้องให้แห้งตากลมให้แห้งถ้าเมล็ดที่เล็กกว่ารูเนี่ยรับรองเพาะไม่ขึ้นเราคัดเกรด
ครับ ช้อนอยู่ มันจะมีเหล็กก่อนนะแล้วก็จะมีตะแกรงย่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับเขามีตะแกรงเล็กๆอยู่
ใช่ใช่มีตะแกรงเล็ก ใช่เหมือนเป็นมุ้งลวดใช่
ก็คือกรองไปนิดนึงก่อนถ้าหลุดจากอันนี้ไปได้
รับรอง
ก็ไม่งอกอยู่ดี
ไม่น่างอกข้าวน่าสนใจของการที่เราเอาเมล็ดไปเพาะคือ
อืม
เราไม่รู้ว่ามันจะออกหน้าตามันเป็นยังไงเพราะว่าพ่อก็พ่อหนึ่งแม่ก็อีกแม่หนึ่งใช่เพราะมันออกมาลุ้น
อืม อันนี้ลุ้นโดยแท้เลย
ของผสมก็ในฝักนั้นเขาอาจจะได้ต้นสวยๆมาต้นเดียวนะ มันก็ไม่ได้ว่า 1,000 เม็ดได้สวยๆ 1,000 ต้น
อืมอืมใช่
มันอยู่ที่ว่าแบบอยู่ๆมันก็แมทปุ๊บกันออกมาเป็นสวย
อืม
ก็เป็นไปได้ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเมล็ดที่ผมเพาะเอาไว้อันนี้ก็จะเป็น
อืม พอเมล็ด นี่ไงเยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่เพาะเอาไว้อันนี้ก็เป็นเศรษฐีพันล้าน
อ่าโห อืม
นี่ก็งอกอ่ะ
อ่า
ด่างมาพอสมควรละ
ครับนี่เนาะมีหลายต้นเลยเนาะอ่าสแฟกน้ำมองก็ต้องสั่งไว้
ใช่ ใช่ไอ้เพาะเมล็ดก็เหมือนกันครับแต่ก่อนผมก็เพาะกับขุยมะพร้าวกับเพาะกับดินเพาะกับดินก็ได้นะครับดินได้อยู่ขุยมะพร้าวผมรู้สึกของผมไม่เก่งขุยมะพร้าวชอบเน่า
อ่า ครับ ครับพีทมอส อืม อืมอืม
ทีนี้ผม ลองเห็นหวิงเข้ามาเพาะกับบุษราคำผมก็เลยลองเอามาเพาะเมล็ดบอนสี
อ่า อืม
อัตราการงอกดีมาก
อืม
แล้วก็อัตราการโปร่งน้ำดี นะครับดูสะอาด ผมลองดึงออกมาละดึงต้นมาปลูกดึงง่ายด้วยครับ
อืม นี่แสดงว่าสามีภรรยานี่คือชอบใครชอบมันก็เดินไปมุมใครมุมมันเลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
อันนี้ดินที่เปลี่ยนกระถาง
ครับ
เราก็ไม่ได้ทิ้ง
ของหวินจะไซส์สุดอะไรบ้างครับ
มันจะมีกาบมะพร้าวสับค่ะแล้วก็จะมีนี่ค่ะ
อ่า อ่าอ๋อนี่ไง
อันนี้คือดินที่ผสมไว้
อืม
จะมีใบก้ามปูมีกาบมะพร้าวค่ะแล้วก็จะมีดิน
ครับ อืม
ใบก้ามปูแล้วก็จะมีเพอร์ไลท์
ครับ
แล้วก็จะมีมูลไส้เดือน
อ่า
ค่ะ
1 ต่อ 1เลยไหม
ประมาณนี้ ไม่ค่ะจะเยอะที่สุดก็คือจะเป็นใบก้ามปูประมาณเกือบ 50% เลยใช่แล้วก็จะมีตัวนี้อีก
อ่าโอเค กลับมาเขาสับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี
ต้องแช่น้ำไหม
แช่ค่ะผมจะแช่ประมาณ1
อ่า
ชั่วโมงแต่ว่าตัวนี้ใส่ไม่เยอะ
ครับ อ่า
มูลไส้เดือนใส่ไม่เยอะใส่แค่นิดเดียว
อ่า โอ้โหนี่มืออาชีพเขาใช้มูลไส้เดือนใหญ่ขนาดนี้นะครับ
<chuckles> ใช่เป็นกระเพอไลท์ค่ะเพอไลท์
แล้วก็เผื่อหลายสั่งมาเลย
สั่งมาใช่ค่ะ
อ่า อ่า นี่ตัวจริงนะครับ เพราะว่าดูร่องรอยกระถางเดิมได้นะครับ
อันนี้
ใช่โทษนะครับข้างหลัง
นี่คือกระถางที่เปลี่ยนที่ F
นี่ <laughs> ตะกร้าก็เยอะ
ใช่ค่ะนี่คือตะกร้าส่วนหนึ่งเราก็ส่งคือส่งลูกค้าแล้วก็เรา F มาเวลาเราขายเราก็ใช้ตะกร้า reuse ไปอย่างนี้ใช่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าโอ้ น่ารักมากน่ารักมาก Black Velvet เป็นยังไงบ้างเพิ่ง F มาเหรอ
ใช่อันนี้จะมาเปลี่ยนดินค่ะ
อ่า
อันนี้คือเลี้ยงไว้เราจะมาเปลี่ยนดินเขาเพราะว่าเขารากแน่นมากแล้ว
อืม โอ้เนาะแต่ยังไม่ให้ไข่ให้ลูกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปแล้วรอบนึงค่ะใช่เอาไข่เขามาเพาะไปแล้วรอบนึง
เหรอ อ๋อคุยเอา
ใช่
อืม
พี่หวิงจะเลี้ยงไว้อยู่ตรงที่ใต้กล้วยตรงนั้นนะคะใช่เวลารดน้ำหวิงก็รดเขาไปตามธรรมชาติเลยแต่ว่าเขาจะอยู่ร่มลำไร
อ๋อ ไปด้วยเลยใช่ไหมอ๋อ อืมอืม
อยู่ใต้ต้นไม้อื่น ตอนแรกที่เลี้ยงคือเราเอาเขามาเนี่ย
อืม
เขาจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ด้วยความที่เราไม่เข้าใจเขาเราก็พยายามหาจุดที่เขาชอบ
อืม
หาดินที่เขาชอบแล้วคือวางตรงนี้อุ้ยไม่ได้
อ่า
มันใบมันหู้มันห่อใช่
ต้องสังเกต
พอไปเปลี่ยนวางตรงนี้เอาตรงนี้เริ่มดีขึ้นอ่ะฉันแสดงว่าเธอชอบตรงนี้
<laughs> เพิ่งได้มาป่ะ
ตอนนี้เพิ่งได้มาค่ะว่าจะเอาลงมาเวีย
ใช่ไหม อ๋อปัตตาเวียอ๋อเพราะมันมีหนามแต่มันเป็นพิเศษตรงไหนครับ
ใช่ปัตตเวีย ปัตตเวีย ดอกเขาสวยน่ารัก
เนาะ
ใช่ค่ะแล้วใบเขาแบบดูแบบกระจิกกระจิกดูเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กะว่าเดี๋ยวจะเอามาทดลองทำเป็นไม้ดัด
อ่าเป็นบอนไซ
ใช่ตัวเป็นบอนไซ
อ่า ซึ่งมันมีร่องรอยดัดได้อยู่นะ
ใช
ใช่
่
เนาะนะครับอืมแพงไหมตัวนี้
ใช่ 250
อ๋อ เราไม่ต้องซื้อแพงทุกต้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่คือเราชอบ
อืม
ไม้5 บาท10
อืม
ต้นไหน
บาทผมก็ซื้อนะ
ใช่ค่ะ
อ่า <laughs> โอเค
ไม่ได้แพงครับ
อยู่ที่ความชอบ
โอ้โห คุณหมิงใช้อะไรเป็นดินปลูกสำหรับต้นนี้
อันนี้จะเป็นกาบมะพร้าวค่ะช่วงแรกๆเราจะยังไม่ใช่ไม่มีเพอร์ไลท์เราไม่รู้จัก
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็นานแล้วก็จะเป็นกาบมะพร้าวเป็นดินเป็นใบก้ามปูอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมแต่เขาเบานะเบา
ใช่คือจับแล้วเม้นเบาเม้นเบาเม้นเบาไว้ก่อน
อ่าอ่า
เขาจะนิ่มมาก
แล้วก็สีเขาโอเคเนื่องจากว่าเป็น
ใช่
epiphytic เนาะก็คือเป็นไม้อิงอาศัยมันก็จะอย่างนี้ได้อยู่เนาะ
ใช่ใช่พวกเก้าชั้นค่ะ
อ่าด่าง
แต่ว่าพอช่วงหน้าหนาวใบเขาจะแดงก่อนหน้านี้ใบเขาจะตอนที่
อืม
F มาใบเขาจะเป็นอมแดงนี้สีขนมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บอากาศใช่ค่ะอากาศเป็นสี
ยิ่งสวยเลยเนาะ อืม ลูกรักของคุณหญิงเขาอันนี้
ลูกรักใช่ <laughs> Paint Lady
เออ
ส่วนอันนี้ฟิโลหูช้างด่างขาว
อ่า
ตัวนี้ตัวรักเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็กวักมรกต
ด่างอ่านี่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 
ด่างใช่ค่ะ ใช่
ฝักด่าง
ดูฉลุอินโดด่างค่ะ
อ่า
ใช่
โอ้โหนี่
อันนี้จะเป็นตัวกวักพระพรหมป่าด่างใช่อันนี้เป็นป่าอันนี้เป็นกวักพระพรหมธรรมดา
อ่า
ขอผมมือ
ใช่อันนี้เป็นตัวป่า
อ่าโอ้โห
ตัวนี้
สุด
อันนี้ไตรคอลเลอร์สามสีตัวนี้ก็ไม้
ๆอ่าอ่า
rare เหมือนกันค่ะ
ไม้แร
เขาจะติดสีขาวชมพูใช่ค่ะ
ครับผม อ่าถ้าไม่มีแล้วมาหาที่นี่
<laughs>
อา
มีมะไฟตัวนี้คือใบเลื่อยด่างตัวนี้
อา
ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารไก่ไปแล้ว <chuckles>
<laughs>
เห็นนี่คือเขาโต ใบโตหมดละแต่ผมมามันแน่นตู้ก็เลยจับตัด
อืม
อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์
ครับ
นี่ก็เป็นหน่อของต้นใหญ่
คุณดิวใช้อะไรในการกำจัดแมลง
ที่น่ากังวลที่บ้านนั่นคือหอยทากผมใช้ยาหอยทากแค่นั้นครับ
อา อาแค่นั้นพอเนาะ
ใช่เพราะว่าแมลงอื่นไม่มี
ครับ แล้วเราก็จะไม่ใช้สเปะสปะเนาะเราใช้มันอยู่ในบริเวณที่เรา
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมจะอยู่เฉพาะในนี้
อืม
เพราะว่าหอยทาก คือผมพวกเราเคยเจอหอยทากเข้ามากินหมดเลยอ่ะ
อา
กินแบบกินใบอย่างเมล็ดที่ผมเพราะว่า
กินแบบโกรธแค้นกันมาจากไหนใช่ไหม
ผมมีไม้ด่างอยู่ เมล็ดไม้ด่างอยู่ชุดหนึ่ง เพาะในกะละมังแบบเนี้ยแล้วผมก็มาไว้ในตู้เพราะเขาเริ่มโต ผมมาดูตอนเช้าหมดเลยไม่เหลือต้นผมเสียใจมากเลยนะเพราะเป็นลูกไม้ด่างผมก็เลยต้องเอาถุงมาสวมไว้อีกทีหนึ่งเพื่อจัดการหอยทาก
อา
ทีนี้
เอาไม่ชนะ
หอยทาก ใช่ทีนี้ ถึงเราโรยยาหอยทากอะในเมล็ดเล็กๆอะกว่าหอยทากจะอยู่หมัดนะเขาก็กินของเราไปเยอะละ
อืม
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ยาหอยทากเพราะที่นี่มันของอย่างที่บริเวณบ้านเราเนี่ย คือเราปลูกต้นไม้เยอะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีพวกหอยทากเยอะแล้วก็หลังข้างหลังเนี่ยครับ
อืม
มันคือคลองบ้านผมติดคลอง
อ๋อ อา
ก็เลยมีพวกสัตว์พวกนี้พอสมควร
อาๆคุณดิวไม่ใช้ไอ้ยาฆ่าหอยทาก
ครับมันมีความชื้น ใช่ใช่
ใช่
พร่ำเพรื่อ
ใช่
ใช่
เราเอาเฉพาะที่จำเป็น
ใช่
แล้วก็อยู่ในบริเวณที่จำกัดเนาะ
ใช่ผมก็เลี้ยงไก่แจ้บางทีก็เราก็ปล่อยคือจริงๆเราไม่ต้องปล่อยก็ได้เพราะไก่แจ้เขาแค่คอกแค่นั้นเขาบินขึ้นได้
อาๆครับ อืม
กลับมาบางทีไม่มีคนอยู่บ้านกลับมาก็อยู่เต็มหมดละแต่ก็ปกติก็คือ
มาช่วยดูไม้ด่าง
ใช่เขาก็น่ารักนะครับเขาก็ช่วยมีจิกบ้างเล็กน้อยครับ
เออ
ก็จุใจมากๆเลยสำหรับสาระที่คุณหวิงและคุณดิวจาก KKwing My Garden ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เล่าให้พวกเราฟังตลอดทั้ง 3 คลิปที่ผ่านมา เราสัมผัสได้ว่าทั้งคุณหวิงและคุณดิวไม่ใช่เพียงแค่คนที่รักและชื่นชอบต้นไม้เท่านั้น แต่ยังเป็นนักทดลองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และเป็นผู้ที่เข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้ต่างๆเหล่านั้น โดยพยายามศึกษาเรียนรู้จากอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ รวมไปถึงการเรียนรู้เพิ่มเติม ข้อคิดอย่างหนึ่งที่มือเย็นได้จากคุณหวิงและคุณดิวเลยนะครับ ว่าการปลูกเลี้ยงต้นไม้ให้สวยงามงอกงามดี แล้วก็รวมไปถึงการสะสมพันธุ์ไม้ต่างๆ เราไม่จำเป็นจะต้องสะสมหรือเลี้ยงต้นไม้เฉพาะต้นไม้แพงๆ มีราคาค่างวดเท่านั้นนะครับ ขอให้เรารักและชื่นชอบต้นไม้นั้น แล้วก็ทำความเข้าใจอุปนิสัยของเขาเรียนรู้อยู่เสมอ สวนของเราก็จะอุดมไปด้วยพันธุ์ไม้ที่เราชื่นชอบ และที่สำคัญก็สามารถจะขยายพันธุ์ต่อเนื่องไปได้หลายๆต้นเลย ในตอนหน้ามือเย็นบอกพิกัดเดินทางไกลไปถึงกำแพงเพชร ไปพบเจอกับสวนโคโลคาเซียที่ถือว่าเป็นแถวหน้าของเมืองไทย หากท่านเป็นคนที่รักโคโลคาเซีย กลัวที่จะพลาดคลิปนั้นแล้วก็เชิญชวนท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อคลิปนั้นอัปโหลดขึ้นมา ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และหากท่านมีญาติสนิทมิตรสหายที่ปลูกเลี้ยงบอนสีหรือเลี้ยงไม้ด่างอยู่กำลังสนใจว่า เครื่องปลูก ที่เหมาะสมกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้เหล่านั้นเป็นอย่างไรก็แชร์คลิปของ KKwing My Garden ให้มือเย็นด้วยนะครับ พบกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ